พี่น้องชาวไทยทุกคนวันนี้ผมจะมา ให้เบิ้งต้นผาล่ำเลยครับตั้งแต่น้อยๆเป็นหน่อเป็นเป็นหน่วยผมปลูกก็มือครับมาปีแรกก็จะต้นขนาดนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยผมผมเอาลงดินครับเนี่ย ต้นน้อยๆก็ขนาดนี้แหละครับ
ว่าไปว่าไป
ปีได้ปีแรกครับตอนนี้ผมก็มาได้เก็บสามปีแล้วครับ เนี่ยสามปีก็ได้ขนาดนี้นะครับอ่ะเป็นหน่วยครับเก็บได้ กินได้แซ่บครับแซ่บ
สามปี
ตอนนี้เมืองไทยก็ไม่รู้แล้วครับว่าเขาขายกิโลกันจักบาท แต่อยู่เนี่ยครับผมเอาพ่วงกันเล่นครับ มันหลายโพด
สัวครับ
เนี่ยครับ เนี่ย
โอ้ยสาม
ตรงไปสี่ห้าเงี้ยงนะครับ ประเทศไทยเองถ้ามีก็จะจงเหมือนมือแล้วครับเสียดายมาตัดทิ่มดอก
สามปีแล้วครับนี่
สามปีแล้วครับเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับสวนใหญ่นะครับนี่มีแต่พวกผมปลูกแล้วครับเนี่ย ปลูกพร้อมดูแลพร้อมเก็บพร้อม แพ็คพร้อมครับ ตอนนั้นมันก็ยังหวงพวกผมอยู่ครับ
เจ้าบอกทำนองโคราชตัว
ดูเอาด้วยครับ จะว่าลำบากก็ลำบาก ก็สบายก็สบายครับ อะไร สามหมื่นสี่หมื่นก็ทำนี่แหละครับเงินเดือน พอได้ใช้ได้อายเลยครับเงินเก่าก็ยังมุมเบิดเลยครับเงินใหม่ก็เขาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหช่วยดีวะ
นี่ครับเกียร์ครับ
โอ้โห
ดีเกตครับ หลุดสองขั้นบ้านหลังนึงครับเมียสองคนแล้วครับเนี่ย
ฟ้าถิ่มดิ
แต่คนสุดท้ายนี่ เขาหล่อสีซื่อๆครับแล้วเขาก็หนี
<laughs> เอาลงเฟซด้วยนี่
เอาครับอยากรู้ยังก็ถามมาเด้อครับปลูกยังไงโอ้เนี่ยครับเนี่ยก็คือกันครับนี่ผู้สาวคู่เขาป่าไปกับ
ครับ
ตาแดงจึงเครื่องสูมือ
สี่ห้าปีแล้วครับนี่สี่ปีกว่าแล้วนี่
เป็นห่วงอยู่ครับก็จะเป็นโรคซึมเศร้า
เมื่อแล้วพี่นาพี่นาก็เมื่อแล้วครับนั่น อะไรก็คนนึงครับนั่น
นะครับ คนเหนือคนเหนือครับคนเหนือ
คนเหนือคนเหนือ คนเหนือลำปางครับ ที่ซีกระเต้นครับนี่ไม่ยังดอก
อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีคนเหนือ
อารมณ์ดีตลอดแล้วนี่ สายสายเปครับนี่สายเปธรรมดา
พวกเกี่ยวครับ
สายเปเปอย่างเดียวผู้สาว เปอย่างเดียว สายสี <laughs>
เดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นการเก็บนะครับเบอร์การห่อถุงก่อนครับอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า แต่งกิ่งแต่งหน่วยแต่งหมากนะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นการห่อถุงแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นการเก็บ ก็จะสาธิตให้ดูทุก
เออ
ทุกวิธีการแล้วครับ
เดี๋ยว
ก็ทำนี้ก่อนด้วยครับ ทำงานก่อนนายจ้างมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ